เฮ้ยมาหลอดมันไปไหนอ่ะ
โลมโลมพี่มิกโลม
ใช่หรอ
ไม่รู้เลยว่ะ
โลมเชื่อผมเขาเล่นโลมแน่นอน เชี่ย เฟอร์เรนมาต้องมาแล้วป่ะพี่มิกเฟอร์เรนพี่เอ้ย แปลกๆตัวนี้
ฮะ
ผมโฉ
เฮ้ยมันแปลกตรงไหนวะ
มีปลาไหลโหดน่ะ
อย่ากดฟอเรนอย่าเอ้า
เอ้าทำไมมันกดเฟอร์เรนไม่ได้อะพี่
อ่ะเดี๋ยวเองดูเองเล่นตานี้อ่ะ
เอ้าพี่บอกผมดิผมไม่รู้ แล้วพี่ไม่บอกผมผมก็ไม่รู้
ป่าทำไมเอก พี่พระเอกมันเป็นแบบนี้ว่ามันจะเล่นฮา
เออทำไมเอกเล่นเนี้ยไปเล่นเอลสูมากูเล่นเองมา
ฮะ
เฮ้ย
ได้มาพี่
เอามึงไม่ไว้ใจกูเหรอ
เอกสุพี่โหดนะ
ไว้ใจ
ไว้ใจผมไว้ใจ
ขออนุญาตแนะนำเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมครับ ปรับราคาครั้งใหญ่ ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin ไปเลยครับ คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25% ต่อการซื้อนะครับ เช่น สมมุติถ้าเราเติม 1,000 บาท ลดไปเลยครับ 250 บาท ยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือนเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE Official ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันที ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
ผมเชื่อว่าพี่เสมออยู่แล้ว
มันจะเวทปากกูมันจะเวทปากกู
ยากยากบอกเลยยากพี่ตัวเรายังโหด
ไม่ได้หรอกมันจะฮุกป่าพี่เฉย
ขอบคุณปฏิพันธ์ด้วยครับ
เนี่ยแล้วคือแบบผมจับเอลสูก็คือ auto win อีกพี่
เฮ้ยไหนบอกมันจะดึงบัฟเนี่ย
เฮ้ยบังหน่อยมันมีคนเล็งมันมีคนเล็งมาทางฟ้า
มันดึงแล้วพี่มันดึงผมแล้วมันดึงผมแล้ว
มันมีคนเล็งมาฟ้าบังหน่อย
บังอยู่บังอยู่พี่บังอยู่
มันดึงแล้ว
เมื่อกี้เลเซอร์มาฟ้าด้วยระวังด้วย
พวก เราพี่เลเซอร์พวกเราพวกเอง
เลเซอร์เราเลเซอร์เรา
ถือว่าระวังตัวตื่นตัวได้ดี
อะไรเนี่ย
พี่บีพี่จะทำอะไรพี่
โอ้ย
ไม่มาผมเห็นผมมอง map
ชิบหายแล้วพี่บีมันมาแล้วพี่
ผมมอง map ผมมอง
กูว่า
map
ผมไปอย่าใจเสียผมไปเหมือนกันผมไป
อันนี้ ผมได้แล้วเอาแม่งเลยดิ
สวยสวย
มา
ติ๋มเนี่ย
แก๊กมา
ผมไปผมไปผมไป
เอาแก๊กเอาแก๊กเอาแก๊ก
ผมไป
ผม
ไปเอาคลิป
มอง map อยู่
ผมไปผมไป
เอาแก๊กเอาแก๊กเอาแก๊ก
แตก
เอาหยานเอาหยานเอาหยาน
เอาอย่านะอย่านะ
เอาได้หมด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 ผมได้หมด
ผมมอง map อยู่ ผม slow
เอาดิต่อ
เกี่ยว
ผม flicker ซูม แตก
เฮ้ยหลาน
เย็น เย้ โคตรเอา โดนตี
สัตว์ไม่น่า slow ให้แม่งเลยเลสกับ skill หนึ่งกู
เดี๋ยวพี่เราทีมเดียวกันเราไอ้นี่กันดิ
เลือด
ต้องช่วยเหลือกันดิ
ว่าแล้วแม่งแปลกๆ
ทีมเดียวกันพี่
เฮ้ยเฮียคลิปหลบกูว่ะ
เหมือนปลาไหลที่พี่มิกตอนแข่งอ่ะที่พี่ตีป้อมแล้วได้แชมป์อ่ะ
มาไหลกูโหดมากตีป้อมไม่ได้แชมป์เล่น100ทั้งหมด129เกมกูชนะ128แพ้เกมเดียวรองแชมป์
นั่นแหละพี่
โอ้ยไปแพ้ตานั้นตาเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แพ้ตาสุดท้าย
ไหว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 
รีบตีเข้าบูดีกว่าเข้าบูเลยเอกเข้าบูเลย
มีจับมีจับมีจับจับมีจับ
เดี๋ยวพี่ผมเป็น carry พี่เดี๋ยวก่อน
เข้าบูไปเลย
เอาดิพี่เข้าดิเข้าดิเข้าดิ เจ็บเจ็บเจ็บกระต่ายเจ็บกระต่ายเจ็บกระต่ายเจ็บ
ยะเอ๋
เจ็บเลยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย
ผมลากบูพี่ออกให้มันจะเอา
โอเคขอบใจมาก
300 วิเอ้ยไม่ใช่30 วิมีจับ
กระต่ายครึ่งหลอดกระต่ายครึ่งหลอด
300 วิเฮียอะไรวะเนี่ย
5 นาที กูไม่รอหรอกกูเล่นของกูด้วยกันนะ
ไต่ครึ่งหลอดพี่ไต่ครึ่งหลอด
จริงๆเข้าแดงต่อยังได้นะ
ได้พี่ได้แต่มัน
ไอบี เอาเปล่าผมเปล่าผมเปล่า
มานานแล้วนะ แดนมาพักหนึ่งนะ
มีจับมีจับมีจับ
เข้าเลยเข้าเลยพี่ผมไปผมไปผมไป
เฮ้ยแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
ดีครับจ้าสวัสดีครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
เสียพี่ดังเหรอเดี๋ยวผมลดให้ครับ ผมไปผมไปผมไป ไปเอาคลิปกลางอะมาแล้ว
ทีนี้ทันเปล่าทันเปล่าโอ้โห
ทันตลอดอะกู
ไอ้มันที่อยู่ไกลโพดเลยเมื่อกี้
ทันตลอดอะ
มาคลิปยังไม่โดนเลยแก
กูขอสโลว์ทีนึงมันก็เดินไม่ออกแล้ว
ไอ้เจ๊
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฮะ
จับเท่ากับตายพี่จับเท่ากับตาย
เอ้ย
สวยพี่สวย
เนี่ยไอบีกูยังทะเลาะกับบัฟแดงอยู่เลย ทำเป็นมีจับให้ขู่ให้
โอ้
ขู่
ยเอามึงเอาปะล่ะ
ไปไปผมไปผมไปเล่นไปเล่นไปพี่
อะไรอ่ะ
แกกฟิกดูดแกกฟิกดูด ล้างล้าง
โอ้ยยิงอะไรอ่ะ
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลยอย่างเงี้ย เลียตายเลียแตก
เฮ้ยมาอย่ามาอย่ามา
เพื่อนโอ๊ย
สวยสวยตัดสวย
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดอย่างงี้เจ็บหมดครับ
นี่ครับ
เว็บกลางบักนะ
วิเชีย
โอ้โหไอบีเกือบตาย
เฮ้ย เว็บกลางแม่งบักจริงว่ะคลิปไม่มา
ชิบหายแล้วผมต้องไปช่วยล่างก่อนล่างโดน
ยิงล่างโดนครับ
เลดเกิด
ลากหัวคมคม สวยพี่
มาละ
สวยครับอย่างนี้คุยกันได้ครับยาว
ไปบนพี่มิกลิเลีย
ๆระวังมันดึงนะพี่ระวังมันดึงนะ
กลัวไม่กลัว
สัตว์ดอกนี้เก็บยากวะเออ
ระวังมันดึงนะครับ เดี๋ยวนี้เล่นในคอมไม่ได้แล้วเหรอใช่ครับ
พี่มิกเดี๋ยวผมไปจับให้อย่าเพิ่งทำมันเลือดโลนะแต่มันรีเลือด
โดนตัดกำลังครับ
มันต้องรีเลือดอยู่แล้วเจมส์กูต้องทำมันรีเลือดอะ
โดนตัดกำลังครับเล่นในคอมไม่ได้
ไอ้บัฟแดงตัวนี้แม่งป่าไม่เคยโดนเลยว่ะ
ไม่ใช่มันรีไม่ทันที่ตีเหรอวะ
ดีไม่ทันดีไม่ทัน ปลาไหลยังไงล่ะแบบนี้
มาหลอดจะตายมาหลอดจะอ้าว
ถ้าไม่ติดว่ามันมีซานิสอยู่ในแพทนี้ปลาไหลน่าจะเก่งน่าดูเลย
พี่วีจัดการมันไปหมดแล้ว
บูขึ้นบูขึ้นได้กลิ่นอายแห่งความตาย
10 วิ 10 วิไม่จับ
ที่กลางบักนะ
เราต้องได้
โอ้โหไม่ทัน โอ้โหโดนสตัน
อะ
โอ้ยโดนตันจากอะไรอ่ะ
โอ้ตายิงกันตีมา
โอ
โดนสตันโด้นสตัน
โดนดึง
ทิ้งเลยทิ้ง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 
เจอกันพี่
อ้าวเชี่ย
เจ็บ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 
งานงอกแล้วงานงอก
แกก็แตกแกก็แตกพี่แกก็แตก
กูน่าออกทางนู้นเลยว่ะไอ้เชี่ยไม่ได้เดินกลับมาเลย
พี่แทงออกหลังมังกรก็รอดแล้วพี่เมื่อกี้
มันจะดึงผมมันจะดึงผม
ไม่คิดว่าจะมาหมด
แบบนี้มีคนสวย
กาสวนอยู่นิดๆ
แม่งทิ้งคิวกรอสอีกแล้วอ่ะเหมือนเกมนั้นเลยอ่ะที่ได้ที่สองอ่ะ
คิวการ์ดอินโทรเวิร์ด
เฮ้ย
มาหลอดปาดคลิปดิ
กลางใหญ่แตกพี่กลางใหญ่แตก
เออ
เคลียร์คลิปหมดแล้วพี่เอ็มเคลียร์คลิปหมดแล้ว
อย่าจน
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก พี่โดนใส่เลยผมมาช่วย
กำลังไปกำลังไป
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอก
เชี่ย
เฮ้ย
เจมจับเจมจับจับจับ
เฮ้ยเอาเปล่าเปล่าเปล่า
สวยพี่สวย สวยครับกลางต่อกลางต่อเดี๋ยวต้องกลางต่อแล้วแหละเอ้ย
มีแต่เลือดมีแต่เลือดมีแต่เลือด
มาหลอดช็อกมาแล้วนะมาหลอดเรานะเฮ้ยมาหลอดโดนอยู่ข้างหลังมารับออกหน่อยมารับมาหลอดออกหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
เดี๋ยวเอาที่กลางให้เอาที่กลางให้แบ่งคนดี
แบ่งคนไปแบ่งคนไป
มารับมาหลอดออกหน่อยเอ้ามาหลอดตายแล้ว
ตีป้อมให้ครับตีป้อมให้ไม่ต้องห่วงครับ จับสวยพี่กูทำอะไรวะเนี่ย สวยพี่วีนั่นแหละ
อะไรวะเนี่ยอู้
ๆ <laughs> ยืดกัก
แกเจ็บแกเจ็บมากแกเจ็บโคตร
เล่นเลยเล่นเลยด้านล่างอ่ะเอเจม
ก็เนี่ยรออยู่รออยู่รอตัว damage อยู่
พี่มิกเดี๋ยวจัด
เออกูแบบ เหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้หลังบ้านอ่ะ
ไอวีผมมาไอวีผมมาผมมา
เฮ้ย
อุ้ยเฮียไม่ถึงเอ้ยนี่นี่นี่
ไม่มีติไม่มีติ ยิงยิง เฮ้ย
โอ้
ไปละ
ตาบอด
แม่งเอ้ยเยอะชิบหายกูไม่ได้หลับเลยกูเบื่อฟอเรนติโน่ว่ะ
อุ้ย
พี่มิกตัดเลือดให้
อยากลำว่ะไม่ลำเลย
มีมันลงมาข้างล่างพี่ก็ไม่บอกผมเลย
ว้าว
เอ้ย
เรียบร้อยอุ้ยทำไมมันไม่ตีต่อวะ
นี่มันไม่ต่อ
เออ
เฮียมันไม่ต่อด้วยรั่วเลย
ค่ะ มันกลัวฮาคิผมไง
ถ้ามันตีต่อตายแล้วนะเมื่อกี้
มันกลัวบารมีฮาคิเอลสูผมมาดิพี่มันจะตีต่อได้ไง
ลำจนมองไม่ทัน แล้วไม่ไหลคลิปไปอ่ะเมื่อกี้มึงคิดว่ากูเล่นเป็นไหม
ทำประโยชน์แบบเงียบๆไปกันนะเอกมาช่วยยิงได้ไหม
ขอบคุณบอยน้องโมไม่เล่นสไนด้วย
ได้พี่กำลังไปครับ
เหงาเหรอหรืออะไรอ่ะทำไม เล่นคนเดียววะ
กูเล่นคนเดียวมึงตายกันหมดนะ
<laughs>
ทำได้แค่นี้
เดี๋ยวไปครับ
ฉันเอาบัฟให้แล้วนะพวกนาย
ใช่ครับผมตัดบัฟนะพี่ไอ้ทาร่าจะเวทนะพี่วี
เราจะลำจริงๆเหรอพี่
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะตรงนั้นน่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นพี่ทาร่ามันจะเวทป่าแล้ว ผมตัดให้ละ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ทาร่ามันอยู่ dark อะแต่ว่าวิญญาณอะมันอยู่กับผม ร่างสถิตมันอะพี่
โอเค
เรียบร้อย
เจ็บเจ็บเจ็บกระต่ายเจ็บ
ผมลื้อบ้านช่องของพวกมันออกแล้วมันไม่มีบ้านอยู่กันแล้ว
ยังไม่รู้จะจับใครก่อนเลยวะ
เจ็บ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 
อ้าวจับแม่งเลยแล้วกัน
รอรัดอยู่
ไปด้วยทาร่าเอากูแย้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ เอาอยู่ผมเอาอยู่พี่ เจ็บหมดเจ็บหมดพี่เจ็บหมด
วิ10 วิ10 วิ
มาละ
ช่วยด้วย
ทำไมกูไม่เคยได้เลยวะ ล็อกให้กูแบบลำตึงๆเนี่ย
เกือบตาย
ยิ่งล็อกไอ้ที่ไล่นะ
น้องมิวกี้ขอบคุณที่แชร์พี่ด้วยน้องปาสวัสดีครับขอบคุณครับ
เจ็บนะเจ็บเจ็บ
บักแดง บักแดงฟิกเกอร์ใส่แอดวีเหรอคนดูผมบอก
โอ้ฟิกเกอร์ออก
กี่ดาวแล้วไอดีนี้23ดาวครับประมาณนั้นพี่
ขอบคุณครับ
พี่มิกพี่มิกช่วยวีหน่อยพี่พี่หน่อย
เฮ้ย
ตายกูว่าตาย
ยูเฮ้ย โอ้ โอ้เกมมันบักหรือเปล่าวันนี้
พี่มิกถอยมาหน่อย
อะไรวะเนี่ยอาจารย์
สักทีสิมึงมีจับหรือไม่มีเนี่ย
ไม่ถึงเว้ย พี่ว่ามันยอมให้กูจับง่ายมากบางพี่ อันเนี้ยค่อยว่าไปอย่าง
ว้าว
เร็วกว่านี้
สวยพี่มิกตามแผนที่เราได้คุยกันไว้พี่
เร็วกว่านี้
ว้าวยังอีกยังไม่มาอีก
พี่มิกปลาไหลมาร้องไงพี่ปลาไหลเวลามาตีมาร้องไง
ท่ายาเลย ร้องแบบเมื่อกี้แหละไม่ได้ยินหรอวะ กูพร้อมแล้วกูพร้อมเล่นแล้ว
เดี๋ยวผมจับให้ที่หลับที่แบบ
ด้านบนอ่ะไปเล่นด้านบนเลยไปเล่นด้านบนเลยโถมไปเล่นด้านบนกันเลย
หลับตาลำได้เลยอ่ะ
ใส่ใส่พี่พร้อมใส่
รออยู่
มาเดี๋ยวเลย ไอ้ดาร์กเกิดนะเว้ย
เอา
ไม่พี่เพื่อนบวก
เฮ้ย
เอาอะไร
แล้ว
โอ้
มึงหลอนเองนะ
โอ้ยพี่กระต่ายมัน flicker โอ้จาน
พี่มิกเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันดึงโดนได้ไงวะ
โอ้
พี่มิก
ทำได้แค่นี้แหละ
หยานมันจะตายแล้ว โอ้พี่วี
มึงเล่นอะไรกันวะกูยังไม่พร้อมเลย
10 วิเฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้เอกฝากด้วย
เชี่ย พี่
ไอ้เอกอะมั่ว
โอ้ยพี่ผมโดนดึงเมื่อกี้โอ้สวย พี่มิกจบแล้วอ่ะพี่
ยังไม่ได้
ทันเอกทันเอกทัน
ลำเลย
เอกทัน
คีบเอกยิงคีบ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้
ยิงคีบ
เอ๊ะ
เอกยิงคีบเอก
ไอเอกอีกแล้วโอเอก
เอ๊ะ
คีผมยิงคีพี่ผมยิง
โอเอกโอเอกไอเอกอะเอาจริง
มันเหลือรถถังอ่ะก็ยิงคีไปแล้ว
ไอเอก มึงไปโดนดึงเพื่ออะไรวะ
ผมโดนดึง โคตรสวย
กูเกิดเป็นปลาไหลกูต้องทำเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
อะไรวะ
ยังไม่ได้ลำเลยคือทีม
พยายามแล้ว
แบบชงไม่ได้เลย
ไหว ผมเล่นไม่ดีเองเมื่อกี้
เออ
พี่มิกแบกไม่พอไว้พี่มิกต้องทำ damage 60%
กูพยายามแล้ว